สวัสดีครับ ชาว Maya IT นะครับ วันนี้ผมได้ตัวหูฟังนะครับจากทาง E-BLUE มาอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ เขียนว่า E Channel Tunnel Tunnel Y นะครับ จะขีด Y ก็อ่าน Eternal Y แล้วกันเนาะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหูฟังแบบ ไม่แน่ใจว่า full size หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองเปิดดูข้างใน ตรงนี้เขียนฟีเจอร์นะ มีทั้งหมด 5 ฟีเจอร์ ก็จะมี Deep Bass นะ เป็น เบสแบบกระชับนะครับ แล้วก็ High Sensitive Rubber Microphone ก็คือ ตัว ยางของหูฟังนะครับ มี ความ เขาเรียกไง มันจะดีนะ แล้วก็ Extra Soft Lighter Ear Pad ก็คือ ตรงหัว Ear Pad นะครับ จะมีความนิ่มเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ Early Volume Adjust ก็คือจะมีตัวปรับ volume นะครับ แล้วก็มี Adjustable Ear Cup ก็คือตัว Ear Cup ที่สามารถปรับได้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไป แกะกล่องกันเลยนะครับอ๋อเดี๋ยวดูด้านข้างก่อนก็เหมือนตัวเมาส์ที่เราเคยรีวิวกันครับ ก็ ตัวนี้เขียนว่า 40 มิลลิเมตร Ultra Slim Deep Bass Driver ก็คือ เบสเป็นแบบ slim นะครับ แล้วก็ Volume Control ก็จะมีตัวปรับ Volume แล้วก็มี High Sensitive Rubber อย่างที่อยู่ข้างหน้าก็คือจะมียางกันตรงนี้ แล้วก็เสียงจะดีนั่นเองโอเคเรามาแกะ box กันเลยนะครับ ก็แกะมาเลยครับ นี้ นี่ ครับ ตรงนี้ก็จะมี user guide มาให้นะครับ ก็วิธีการเสียบเป็นปลั๊ก 3.5 2 หัวนั่นเอง ก็มีแค่นั้นนะครับ โอเค เราไปดูตัวหูฟังกันเลยครับหูฟังกันเลยนะครับ
นะครับเรามาดูตัว
ก็จะมีซองเป็นโฟมนะกันไว้อยู่ โอเค เราแกะมาเลยครับ ครับ ก็ ลักษณะหูฟังก็จะเป็นเช่นนี้เลย แจ็คก็ตัวสายนะเป็นสาย ยางนะเป็น อย่างดีเลย แล้วก็จะมีหัวหุ้มมาให้ ก็จะมีแจ็คทั้งหมด2หัวนะก็มีหูฟังแล้วก็ไมโครโฟน มีสีเขียวกับสีแดงนั่นเองนะครับ ก็สีชมพูเนาะ จะมีเขียนคำว่า E-BLUE ทั้ง2หัวนะครับ โอเค สายยาว มาตรฐานประมาณ 1.8 เมตร หรือ 2 เมตรนั่นแหละ ประมาณนั้น ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ เราก็มาดูลักษณะหูฟังนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตปรับมุมกล้องก่อนหูฟังกันครับ
โอเคเรามาดูตัว
ก็มีลักษณะเป็นเหมือน ทรงนี่จะคล้ายเป็นสไตล์วินเทจนะครับ แล้วก็สามารถปรับตรงนี้ได้ขึ้นลง นะครับให้ปรับเข้ากับหู แล้วก็ ขนาดก็โอเคครับ ยืดได้ ตรงนี้จะเป็นก้าน เป็นยางนะครับ เป็นยางแล้วก็มีลวดด้านในนะครับ แล้วก็สามารถง้างได้พอสมควรนะครับอย่างง้างเยอะ แล้วก็จะมีประกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตัวไมค์จะเป็นอยู่นี้นะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นไมค์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นยางนะครับ เป็น rubber นะครับ ก็ จะ กัน เสียง เล็ดลอดไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น soft touch นะครับ ก็ตัวแผ่นหนังก็จะอยู่ในคุณภาพดีนะครับ ก็จะมีแผ่นกรองเสียงด้านในอีกหนึ่งแผ่นนะครับ driver เป็น 40 เมลอย่างที่บอกไป แล้วก็ตรงนี้จะมีขั้วนะครับ ถอดไม่ได้ เป็นขั้ว built in มาเลย นะครับ เรามาดูตัว housing นะครับ housing ก็จะเป็นตรงนี้ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เขียนว่า 40 มิลเอา 40 มิลลิเมตร Ultra Slim Deep Bass Driver ก็คือ driver bass แบบ slim นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขียนรุ่นนะครับ EHC 003 นะครับ แล้วก็เขียนว่า E-BLUE นะครับ เห็นไหมนี่นะครับ E-BLUE ด้านนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นเหล็กนะครับ สามารถปรับได้อย่างนี้ โอเค ก็สำหรับเรื่องเสียงก็จะอยู่ในตัว คอมเมนต์นะครับ ก็ สำหรับวันนี้อ้อเดี๋ยวก่อน ตรงนี้จะมีตัวปรับ volume นะครับ อย่างที่บอกไปอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้าใส่ก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเค ปรับขึ้นลง ก็สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวE-BLUE Eternal Y เพียงเท่านี้ครับ ก็ติดตามชม คุณภาพเสียง ได้ใน Maya IT นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ